ต่ายสายธารเปิดตัวแฟนใหม่ ผู้สื่อข่าว ช่องดังรักนี้มีเพื่อนเป็นพ่อสื่อ Part 2 วันที่พาพี่ตั้มไปเจอแม่สีดาแม่เขามีพูดอะไรไหม หรือเป็นห่วงอะไรไหม ต่าย ส่วนมากแม่จะบอกว่าต่ายทำตัวใหม่นะลูกผู้หญิงนะลูกทุกวันนี้เราก็เป็นผู้หญิงนะแม่เมื่อคืนนี้แม่เองก็มานอนด้วยก็พูดว่าให้เป็นผู้หญิงนะลูกตั้มก็เคยบอกว่าถ้าวันหนึ่งนะไปบ้านเขาแม่ก็บอกว่าหัดทำอาหารนะลูกทุกวันนี้เราไม่ใช่ลูกแล้วตั้มเขาคือลูก พี่ตั้มอยู่เป็นยังไงแม่สีดาถึงเข้าข้างกลายเป็นลูกไปเรียบร้อยแล้ว ตั้ม ปกติผมก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ก็รักทุกคนใครที่เป็นครอบครัวเรา เป็นมิตรกับทุกคนง่าย พี่ตั้มก็พาพี่ต่ายไปเจอคุณพ่อแล้ว ตั้ม ก็ happy ดีครับ คุณพ่อก็ชอบเขาอยู่เหมือนกัน ก็เคยดูหนังเขาอยู่เหมือนกัน ต่าย ตอนนั้นก็เป็นวันเกิดของคุณพ่อไปเจอครั้งแรก เหมือนกันเราอะคือต้องอวยพรให้คุณพ่อใช่ไหม แต่คุณพ่อมาเจอเรา ก็มาจับแขนเราตอนนั้น เราหูดับไปแล้ว แต่พ่ออวยพร เราทำนองว่าขอให้คบกันไปนานๆนะลูก อึ้งอึ้งอยู่ก็ขอบคุณคุณพ่อก็บอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณพ่อนะคะไม่ใช่คุณพ่อมาอวยพรให้หนูคือผู้ใหญ่ เขาเมตตาก็ต้องขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะ พี่ตั้มเองก็โสดมานานจนครอบครัวอยากให้มีใคร ตั้ม เขาก็อยากให้มีคนดูแลเราบ้าง เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะไปไหนมาไหนคนเดียวตลอดขับรถไปไหนมาไหนต่างจังหวัดก็ไปคนเดียวตลอดเดินทางคนเดียว ช่วยเหลือสังคมก็ไปคนเดียวตลอด กับคนอื่นๆในบ้านของพี่ตั้มพี่ต่ายก็ได้วิดีโอคอลคุยรู้จัก ต่าย ก็มีคุณแม่ลูกสาวหมาแมวก็วิดีโอคอลคุยหมดแล้วคือเขาน้องหมาน้องแมวเขาให้เราคุยหมด ตั้ม คือที่ให้คุยเพราะเขาให้เราคุยกับกระต่ายที่บ้านเขาก่อนก็มุ้งมิ้งไปเรื่อยๆมันก็มี timing ของมันชอบเขาอันนั้นอะไรก็ยอม ตัดสินใจเปิดตัวด้วยการลงรูป ต่าย ใช่ค่ะคือมันเป็นการให้เกียรติแล้วต่ายต้องบอกกับทุกคนนะคะว่าไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาสนใจมากมายขนาดนี้ต้องขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็น FC หรือเพื่อนๆ feedback ที่ได้กลับมามีแต่ความสุข joy ๆรอยยิ้มมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีรอยยิ้มไปด้วยเราก็เลยบอกไปว่ารอยยิ้มของ FC แฟนคลับที่มีความสุขก็ทำให้เรามีความสุขไปด้วย โตแล้วทั้งคู่ด้วยวัยเราเราเลยอยากทำให้มันเป็นพลังบวกให้กันมากกว่าความรักไม่ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นแบบพ่อแม่หรือรักในสังคม อยากให้เป็นเมตตาและเกื้อกูล ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นความรักของพวกเราสองคนมันก็จะแบ่งปัน เพื่อที่จะไปช่วยเหลือสังคมได้ด้วยอะไรที่เป็นพลังบวกเราจะ save เก็บไว้จะเป็นพลังบวกให้กันและกันอะไรที่มัน toxic เราจะตัดออก ตั้ม ทุกวันนี้เอาตรงๆพยายามไปช่วยเหลือข้างนอกทำข่าวข้างนอก เพื่อไม่ให้เจอใครคนโทรมา 30-40 คน ได้ตอนนี้ก็ตอบครบทุกคนครับ ก็เล่นมุกไปว่าทำไมหน้าเหมือนเราจังแกล้ง ไม่ยอมรับก็เรื่องจริงครับ ก็คือผมชอบเขาคบกับเขามันคือเรื่องจริงครับ มีคนบอกว่าที่พี่ต่ายมีแฟน เพราะก่อนหน้านี้ไปรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาว ต่าย ใช่งานแต่งงานของเพื่อนสนิทเลยคือมันเป็นเรื่องที่ถามตู่วันนั้นว่าเตรียมกับใครหรือเปล่าแบบอยากให้เราได้รับช่อดอกไม้เขาก็บอกว่าไม่มีคือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ที่ได้มันเหมือนเป็นอาถรรพ์ต่ายเชื่อว่าบนโลกนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับความรักดีๆ เห็นว่ารักดีๆแบบนี้แต่มีบางช่วงที่มีน้ำตา ต่าย วันนั้นใช่ไหมที่มีข่าวลงว่าต่ายโพสต์ต่าย ต้องบอกเลยว่าต่ายเขียนแค่3 ถึง 5 บรรทัด ถ้าเข้าไปดูข้อความที่แก้ไขหลายที่คือเติมคือเป็นรูปที่ต่ายโพสต์คู่กับตั้มความในใจประมาณว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามมันมีพลังต่างๆที่ทำให้เรามีแรงก้าวเดินหรือทำงานใช้ชีวิตต่อไปอะไรที่เป็นพลังบวกเราจะเก็บไว้อะไรที่เป็นพลังลบเราจะตัดออกตามนั้นเลยก็เขียนไปก็น้ำตาคลอเพราะเราเป็นคนเซนซิทีฟด้วย พี่ตั้มได้เห็นได้อ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ตั้มก็ดีใจที่เขารักเราจริงผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่ไม่ค่อยเข้าไปโพสต์หรือคอมเมนต์อะไรเท่าไหร่ ต่ายจริงๆแล้วประเด็นสำคัญคือเราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสได้มาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเหวี่ยงใครสักคนมาให้เราเพราะฉะนั้นถ้าเราเจออะไรที่มันดีแล้วก็ควรที่จะรักษาไว้เราไม่รู้หรอกว่าตื่นมาพรุ่งนี้เราจะเจอเขาไหม ใครมีความรู้สึกคลั่งรักมากกว่ากัน ต่ายเราไม่รู้หรอกเขาว่าใครคลั่งรักมากกว่ากันแต่มันเป็นความรู้สึกที่แชร์ความรักให้กับเขาแล้วก็ครอบครัวเขาด้วย ใครมีพฤติกรรมการแสดงออกถึงความรักมากกว่ากัน ต่ายจริงๆก็พอๆกันแต่พี่ตั้มเขาจะไม่ค่อยแสดงออกคนคงไม่คิดว่า เรามาเจอกันแล้วจะมุ้งมิ้งเพราะต่ายก็เป็นกู้ภัยเขาก็อยู่ในสายข่าวมุมมองของความรักเปลี่ยนไปเยอะเมื่อก่อนมีแบบเอาชนะแต่ความรักไม่ใช่การเอาชนะหรือมาแข่งกันเอาเหรียญทองเราคุยกันต่ายจะไม่ชอบทะเลาะมีง้องแง้งนิดหน่อยถ้าคีเปลี่ยนไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ทะเลาะนะถ้ารู้สึกว่าผิดก็ขอโทษขอโทษอย่างนี้แล้วก็รับโทษก็หอมแก้มกันไปความรักมันอยู่ที่เราสองคนมากกว่า อยากให้บอกความในใจกัน ตั้มก็อยากจะบอกว่าเป็นห่วงเขาเพราะเขาใช้ชีวิตอยู่ในห้องคนเดียวเป็นห่วงเขาเรื่องสุขภาพเขามีโรคประจำตัวแล้วก็ป่วยก็อยากให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า ต่ายก็ยอมค่ะแต่ว่าสักพักหนึ่งเพราะต้องปรับตัวก่อนแต่ก็อยู่ด้วยแหละ ส่วนความในใจเขาเป็นของขวัญคริสต์มาสทั้งของขวัญส่งท้ายปีทั้งวันเกิดทั้งตอนนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว2 มกราคมก็วันเกิดต่ายก็ตั้งใจจะไปทำบุญกัน เห็นชวนว่ามาอยู่ด้วยกันคิดจะแต่งงานไหม ตั้มเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตรอไว้คุยกันสองคนก่อน